Hello สวัสดีผู้ชมนะสมการนี้วันนี้ทางเราไม่เล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดสิบ ไม่สิ เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ เรานั่นเองเนาะภายในวันนี้เรามาทำอะไรกันภายในวันนี้นะคะเราจะมาหาลายชุดเกราะนั่นเอง ซึ่งไม่รู้ว่าจะหาครบหรือเปล่า แต่แต่ยังไงก็ตามตอนนี้นะผมอยู่พิกัดที่ไกลจากบ้านมากๆ ตรงนี้นะครับมันเป็นจุดที่ผมออกเดินทางพ้นทะเลเพื่อหาไข่ sniffer นั่นเอง ซึ่งจำได้ไหมทุกคนครั้งก่อนเราเจอเอ่อ Ocean Monument ตรงนี้เนาะใช่ฮะและพิกัดก็คืออันนี้ ทิศไหนทิศนู้นฮะ ไปทางนู้นทางนี้แล้วก็น่าจะแถวๆนี้แหละพี่ไอ Ocean Monument อะผมไม่ได้มียาผมผมไม่รู้มียาหายใจใต้น้ำหรือเปล่า แต่ก็น่าจะรีบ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 เข้าไปรีบๆฆ่ามันละกันไม่ก็นะ มันอยู่แถวๆนี้แหละทุกคนอ้าวสวัสดี ขอ trim หน่อย ขอ trim ขอ trim ขอ trim ได้โปรด drop ไหมอะไม่ drop หรอ ฮะ เดี๋ยวคือ คือถ้าตามวิกิคือ Elder มันจะ drop trim ไม่ใช่หรอ แปลกมากทำไมมันไม่ drop อ่ะ อันนี้ก็เหลือตัวเดียวละ เหลือตัวสุดท้ายแล้วฮะ อืม เห็นหางขาวๆ ใช่หรือเปล่า อ้าวหวัดดี เอา trim มา ยิงก่อนยิงก่อนเดี๋ยวตาย เอา trim มา อืม ไม่ drop เหรอ ห้าว ได้ไงอ่ะ ได้ไง มันไม่ drop ทุกคนมันภาษานี้หมดแล้ว มันไม่ drop โอ้ยแป๊บหนึ่งทำไมมันไม่ drop แป๊บหนึ่งนะ มันแค่มีโอกาส drop อะผมไปค้นวิกิมาเมื่อกี้ มันแค่มีโอกาส drop เฉยๆ โอ้แย่ แย่จังเลยแฮะ ผมต้องหาอีกปราสาทหนึ่งอ่ามันไม่มี แต่ตรงนี้คือแบบเราเกลือฮะ เราเกลือ ใช้คำว่าเกลือได้เลย เพราะว่าเรา มันไม่ drop อะมันไม่ drop ฮะ อู้นั่นหรือเปล่า ใช่ไหมเห็นตรงนู้นนะซากเรือปะใช่ไหมโอเคซากเรือฮะ แล้วก็น่าจะเป็น น่าจะมีปะขอให้มันมีเหอะ ขอร้อง ไม่มีหรอ มีกล่องเดียว ถามจริงมีกล่องเดียวเหรอ เป็นไปไม่ได้นะมันมีแค่กล่องเดียวอ่ะอ๋อนี่ไง trim ขอ trim โอ้โห map ไม่โหลด กล่องไม่โหลด ไม่ครับ กล่องเปิดหน่อย โอ้ เฮ้ยสองอันเลย เยี่ยม trim ได้ trim อันแรกแล้วทุกคน อ่า buried treasure map ไม่น่ามีอะไรพิเศษ โอเค ทะเลทรายเหรอตรงเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้เป็นทะเลทรายเอ้ยเดี๋ยวนี่เป็นเอ้ยแค่พีระมิด desert พีระมิดแฮะเจอแบบฟลุกๆแฮะ แล้วมาเจอ desert พีระมิดแบบฟลุกๆระหว่างที่เราเดินเดินอันนี้ทะเลเมื่อกี้ หวังว่าน่าจะมีนะขอร้อง จุ๊บ ปลดระเบิด นี่ไง desert โอเค Smithing Template ของ desert ฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วโอเคเราได้ของ desert แล้ว แหลกแหลกแหลก ขึ้นไป อืมอืมอืม เอ้ยนั่นไงทำไมทำทำไมเจอรัวๆเลยเนี่ยทุกคน มาเจอของ Jungle Desert เอ้ยไม่ใช่ Jungle Desert Jungle Temple ผู้ผิด มาตรงนี้ขึ้นไปฮะ จึ๊บ เข้าไปในนี้เลย แล้วตรงนี้มีอันนี้อยู่ มีของอยู่ฮะ ไม่ใช่ดิมัน ตรงนี้โอ้ไม่มีเหรอ เกลืออันนี้เราเกลือแฮะจังแล้วก็จะมีตรงฝั่งนี้ อ่านี่ไง ได้ทีละได้อย่างได้อย่างละสองเลยฮะแต่ละอันโอเค ไม่เหลืออะไรอีกนะก็ในโลกปกติก็เหลือของยากๆแล้วป้าก็เหลือ Ancient City ไม่ดิยังเหลือ Pillager Outpost อยู่ มันยังเหลือ Pillager Outpost Ancient City แล้วก็ของอ่าไอ Ocean Monument อยู่ โอเค เมื่อกี้คือ เอาล่ะทุกคนหลังจากนี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่ผมไปเจอไอ้นี่มาไอ้ล่าสุดก็คือผมไปนี่อะไรนะ Smithing Template ผมไปเจอผมไปเจออะไรบ้างอะผมไปเจอใน ในซากเรือ ในซากเรือใน Nether Fortress แล้วก็ใน ไอ้ Jungle Temple แล้วคือผมก็ไปแวะ Ancient City มานิดนึงซึ่งผลประกอบการวันนี้ก็คือเราเจอแค่สามชิ้นซึ่งมันยากมากทุกคน คือแบบ เนี่ย อันนี้คืออารยะซากอารยธรรมที่ผมไปนี้มาบอกเลยว่าบอกเลยว่าคือแบบผมมันมีมีตอนนี้ในโลกปกติแล้วก็ยังขาดอยู่นะ ยังขาดพวกไอ เราขาดจากของไอ้ Pillager Outpost แล้วของ Ancient City ของ Ocean Monument แล้วก็ของอ่า ของ Woodland Mansion ซึ่งซึ่งที่ผมซึ่งเมื่อกี้คือผมตายจาก Warden มาก่อนก็ต้องตายกลับมาก่อนไม่งั้นคือผมไม่คือของผมหมดได้ไงคือผมต้องมาเติมสต็อกของนิดนึง แต่ตอนนี้ก็คือแบบแต่ตอนนี้ก็คือเราท้อผมท้อมากเลยกับการหาพวกของกับการหาไอเนี่ย ตรงนี้เราเก็บของมาก่อนคือแบบท้อขนาดที่ผมเจอแผ่นลีน่าเจออัตเตอร์ไซด์อันที่สองยังไม่ได้เจอยังไม่เจอไอ้นั่นเลยอ่ะ เขาไม่แลกต่ออ่ะ เออ เอ้า เรียบร้อย ทำงานละ แลกต่อได้ยัง แลกต่อได้แล้ว โอเค บูทแลนด์แมนชั่น อ่า กลับบ้านฮะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนกลับบ้าน ขุดบล็อกให้เขาก่อน จึ๊บ บูทแลนด์แมนชั่นอยู่ตรงไหน เราต้องไปทิศตะวันตกเฉียงใต้
กินเม็ดไปแล้วแหละ
ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกเฉียงใต้คือทิศนู้นฮะ โอเค ไปกันเลยทุกคน ตรงนั้น นั่นไง เจอแล้ว อยู่นู่น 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 บุกด้านบนเลยละกัน บุกมาจากด้านบนเลยละกัน รำคาญเว้ย ไปไหน หนีไปไหน ไม่มีกล่องเลย รู้สึกว่ากล่องจะอยู่ชั้นล่างเหรอ ใช่ไหม มันกล่องจะอยู่ชั้นล่างซะส่วนใหญ่ปะทุกคน ไม่มีอ่ะ ฝั่งนี้ล่ะ นี้น่ามีปะ ก็ไม่มี โห ห้อง ห้องมันเจนมาเกลืออยู่นะ ห้องมันเป็น ห้องเป็น ห้องมันเป็นห้องตบ ห้องตกแต่งซะส่วนใหญ่อ่ะ เว้ย ก็นายก็จะตามมาดิทำไมวะ ทุกคนห้องมาห้องโคตรเกลือ ห้องเกลือมาก แต่ละห้องอะ ชึบ ตรงนี้ ห้องนี้ล่ะ โอ้ย ห้องสุสานโง่ๆ ห้องอะไรอะ โอ้ ห้อง ห้องนี้ก็ไม่ต่างกัน โอ้ ผมไม่เคยเจอห้องนี้มาก่อน โอ้ย มีเชสด้วย ผมไม่เคยเจอห้องนี้มาก่อนแฮะ แต่ก่อนอื่นคือขอเคลียร์มอนพวกนี้ก่อน เออ ระเบิดตายไปเยี่ยม ตายเฮ้อะเวกเออตายสักทีตรงนี้มีกล่องอ่ะหรือว่ามันใช่หรือเปล่าเอ้ยนี่ไง โอเค เอาล่ะเราเราได้อันเดียวก็พอแล้วฮะเราได้อันนี้ก็เดี๋ยวก็พอแล้วเราไปที่อื่นต่อเลย ทุกคนครับ ขอบอกอะไรอย่างหนึ่งผมโคตรเหนื่อยกับการหา trim ทั้งหลายทั้งแหล่ซึ่งผมขอยอมแพ้ผมขอยอมแพ้ในการหา trim ของ Ancient City Ocean Monument แล้วก็ Pillager Outpost อ่ะมาไล่เหตุผลกันก่อนของ Ocean Monument มันมัน drop จาก Guardian ซึ่งโอกาส drop จาก Guardian ค่อนข้างน้อยเอาง่ายๆคือเราต้องหา Ocean หลายๆ Ocean เลยกว่าจะกว่าเราจะฆ่าไอรู Guardian แล้วกว่ามันจะ drop มันหายากไป สอง Ancient City เพราะหนึ่งเพราะ Ancient City มันอันตรายเกินไปและสองโอกาส drop ในกล่องมันน้อยมากคือผมไปหา Ancient City มา สองสาม ที่ยังไม่เจอสักอันเลยส่วนไอ้ Pillager Outpost นั่นอย่าพูดเลยฮะมันมีกล่องอันเดียวต่อ Pillager Outpost หนึ่งอันซึ่งมันหายากเกินไปเพราะฉะนั้นแล้วไอ้สามอันนี้ผมขอผ่านผมไม่หาอีกต่อไปแล้ว แต่มันก็ยังเหลืออีกสิ่งที่ผมต้องอันสุดท้ายที่ผมจะหาในโลกใน Overworld ก็คืออะไรรู้ไหม เราจะไปหาใน ดี เอ็น กันฮะไอไอใน Stronghold อ่ะเออ Eye of Ender อันนี้มา Blaze Powder เยอะเลย คือแล้วถามว่าหลักการไป Eye of Ender คืออะไรมันจะพาไป Stronghold ที่ใกล้ที่สุดของที่ที่ที่เราอยู่ตรงนั้นฮะ ใกล้ที่สุดแล้วนะแต่ และถ้าถ้ามันอยู่ติดกันก็ไปที่เดียวกันได้เลย ซึ่งน่าจะทางนี้ใช่ไหมผมจะมาประตูตรงนี้ประตูลบหนึ่งพันตรงนี้ ตายเลยฮะ ทางนู้นเหรอ อย่าแตกนะเฮ้ยไม่แตกไม่แตก ทางนู้นใช่ไหม ถ้าทางนู้นเราก็ไปกันเลยฮะ ลงแล้วเหรอ อ๋อไม่ไม่อ๋อมันตรงนี้ป่ะถ้างั้นอ่ะมันก็ตรงนี้เลยป่ะ ใช่ไหม อ๋อแล้วทำไมมันย้อนมาตรงเนี้ย อ่ะแล้วถ้าตรงนี้ล่ะ เฮ้ยลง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 ป่ะ ลงแล้วตรงนี้เลยตรงนี้เลยโอเคตรงนี้เลยฮะ มา let's go มันปาไปไหนทุกคนผมไม่เห็นแอนิเมชันมันอะ อ๋อโอเคตรงนี้ปะ มันให้เราลงล่างต่อให้เราลงล่างต่อโอเคถ้างั้นก็ได้ มันยังอยู่ด้านล่างต่อฮะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเออ เอ้ย what the f- ฮะ ขุดมาเจอทางกลับเลย <laughs> what อย่าแล้วอย่าเผลอตกลงไปนะ เพราะเราต้องมาใหม่ มันแย่มาก ถ้าเราเผลอตกลงไป พิกัดทางกลับเราตรงนี้เนาะ เออสาม ห้าเก้าลบแปดหนึ่งห้าสามโอเค แล้วเราก็ไป แล้วเราคือมันจะมีการัน what เฮ้ยการันตีมันอยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยมันดวงดวงไปแล้วฮัลโหล การันตีอยู่ในนี้ฮะ ไอไอนั่นน่ะ ไอ trim มันการันตีอยู่ในนี้ นี่ ได้แล้ว เรียบร้อย โอ้โห ไม่ต้องหา ไม่ต้องหาขนาดนั้นกลับเลย กลับเลยฮะ โอเคทุกคน โดยสรุปนะฮะ ใน part นี้คือเราคงหาได้เท่านี้ก่อนละกัน อนาคตอาจจะมีการตามล่ามันเพิ่ม ก็คือมีเท่านี้อ่ะ มีของ มีของอ่า Woodland Mansion ของทะเลทราย ของดีของ Stronghold แล้วก็ตามนี้ทุกคนผมผมก็จำไม่ได้แล้วมีของอะไรบ้าง ก็ ก็คือแบบมันได้น้อยมากๆ แล้วมันเป็นอะไรที่หายาก แบบหาโคตรยากเลย แต่ยังไงก็ตามไหนๆก็ละเรามาอัปเกรดกับเรามาลองใส่กับ Netherite แล้วดูละกัน คือเอาตรงๆผมจริงๆผมผมมีมี footage ที่ผมไป Nether แล้วล่ะ แต่ก็นะมันผมหามันไม่เจอและอีกอย่างคือคลิปนี้ผมอัดมานานแล้ว อัดมาแบบนานแบบนานไปแล้ว แล้วเรามานี้ละกันฮะ โอ้ Smithing Crafting a new look อะฮะ achievement เด้ง เป่งเป่งเป่ง และนี่ฮะ คือชุดเกราะ trim อันแรกของผมนั่นเอง โอ้โห บอกเลยว่าเป็นเพื่อความสวยงามเราทำได้ทุกอย่างจริงๆเนาะเอาล่ะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะ คือผมเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยมากๆด้วย กับการกับการหาไอ้ไอ้ไอ้ trim บ้าๆบอๆเนี่ย ซึ่งมันก็นั่นแหละคือเราก็ไม่จะตามตรงๆคือมันก็ไม่จำเป็นกับเราขนาดนั้น เพราะว่ามันมันก็แต่สุดว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือของตกแต่งอยู่นั่นเองเนาะซึ่งนั่นแหละผมเหนื่อยแล้ว ผมน่าจะพอเท่านี้เนาะคือมันหายากจริงๆอ่ะผมก็ได้ได้มาแค่ห้าแบบผมก็พอใจละแต่ไงก็ตามนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเนาะคลิปหน้าจะทำอะไรนะก็อย่าลืมไปโหวตกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ทุกผู้ชมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
แน่นอน
แถมๆหน่อยละกันทุกคนผมไปเจอแล้วสองของอันของ Nether ก็คือ smithing ของไออ่าอะไรอ่ะของของ Bastion Remnant กับของ Nether Fortress บอกเลยว่าผมมาโคตรไกล ถ้าเกิดทุกคนดูของที่ผมในตัวเนี่ย คือผมไปบุกมาหลายปราสาทละ โอเค ไว้เจอกันใหม่ฮะอ๋อใช่ผมไปเจอ smithing smithing upgrade Nether upgrade แล้วด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับ